ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ค จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมบิ๊กแมตช์ก็พูดได้นะครับ ถ้าเราดูจากชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนว่าอาร์เซนอลคือทีมที่ลุ้นแชมป์แต่ว่าวิลล่าเนี่ยเขาเป็นทีมที่มีการลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกหรือว่าฟุตบอลยุโรปนะครับไม่ถึงกับเป็นทีมที่สามารถลุ้นแชมป์ได้ แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับวิลล่าเนี่ยคือทีมที่ฟอร์มแรงมากๆ และตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นอันดับสามของตารางแล้วด้วย เพราะฉะนั้นการที่อันดับหนึ่งเจอกับอันดับสามเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็เป็นเกมหนึ่งที่บิ๊กแมตช์มากๆแน่นอนนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆ ถ้าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้อีกเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะนำจ่าฝูงต่อไปยาวๆนะครับจนถึงช่วงมกรานู่นเลยนะ เพราะว่าโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ค่อนข้างสบายนะหลังจากที่เจอวิลล่าก็จะไปเจอกับพวกวูฟบรอนมัตนะครับหรือว่าเอเวอร์ตันเนี่ยซึ่งจากชื่อชั้นเนี่ยผมคิดว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลเราไปดูตัวเต็งล่าสุดกันหน่อยนะครับตอนนี้อาร์เซนอลก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่นะเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแชมป์เนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะอย่างที่เคยได้บอกไปนะครับว่าเว็บไซต์ของ Opta เนี่ยถ้าเกิดว่าในปีนั้นเนี่ยมีทีมใดทีมหนึ่งที่มีเปอร์เซ็นต์เกิน แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มักจะจบด้วยการเป็นแชมป์เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราย้อนไปดูปีที่แล้วนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะส่วนปีก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลที่เป็นทีมนำก็จริงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้กระโดดสูงขนาดนี้นะครับสุดท้ายก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้าป้ายแล้วก็คว้าแชมป์ไปเพราะฉะนั้นปีนี้ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับการวิเคราะห์ของเว็บไซต์ของ Opta เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงเลยนะถ้าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้และก็แน่นอนเกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆถ้าอาร์เซนอลชนะได้เนี่ยคิดว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ เต็งสองเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะตอนนี้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเต็งสามเนี่ยโอ้โหกระโดดมาเป็นแอสตันวิลล่าแล้วนะครั้งก่อนที่ผมเคยพรีวิวไปนะครับเต็งสามเนี่ยเขาคือเชลซีนะหลังจากที่เล่นสิบคนแล้วก็เสมอกับอาร์เซนอลได้แต่ตอนนี้แอสตันวิลล่าขึ้นมาเป็นเต็งสามแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากสำหรับอาร์เซนอลอย่างแน่นอนนะครับเราไปดูลิเวอร์พูลกันหน่อยนะตอนนี้เนี่ยหล่นมาเป็นเต็งห้านะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทีมที่น่าจะมาแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลจริงๆเนี่ยนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอดูระยะยาวต่อไปนะว่าสุดท้ายอาร์เซนอลจะสามารถเข้าป้ายแล้วก็คว้าแชมป์ในปีนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะที่อาร์เซนอลมีโอกาสสูงมากๆนะครับน่าจะสูงที่สุดนะในรอบ สามถึงสี่ ปีนะครับก็ด้วยขุมกำลังแล้วก็ฟอร์มการเล่นรวมถึงคู่แข่งนะอย่างลิเวอร์พูลที่เขา drop ลงไปอย่างชัดเจนนะครับจนหมดลุ้นแชมป์ไปแล้วหรือว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเขาก็มีขุมกำลังที่ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็หวังแล้วกันว่าปีนี้จะเป็นปีที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้สักทีส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพรีวิวในเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วละครับ ขอเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้กันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่คืนวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งเนี่ยก็เปิดหัวด้วยบิ๊กแมตช์เลยนะอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับซึ่งคู่นี้เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์กันส่วนในช่วงเวลาสี่ทุ่มเนี่ยก็มีบรอนมัธเจอกับเชลซีเอเวอร์ตันเจอกับฟอเรสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับซันเดอร์แลนด์นิวคาสเซิลเจอกับเบิร์นลีย์ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดส่วนในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับลีดยูไนเต็ดเจอกับลิเวอร์พูลในคืนวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มเนี่ยก็มีไบรตันเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งฟูลแลมเจอกับพาเลซส่วนในคืนวันจันทร์เวลาตีสามนะครับศึกมันเดย์ไนท์เนี่ยมีหนึ่งคู่นะวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลอยู่นะสิบสี่เกมเนี่ยมีสามสิบสามคะแนน จี ดี บวกอยู่ยี่สิบประตูนะครับอันดับสองเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสี่เกมมียี่สิบแปดคะแนนอันดับสามเป็นแอสตันวิลล่านะครับสิบสี่เกมมียี่สิบเจ็ดคะแนนอันดับสี่เป็นเชลซีสิบสี่เกมมียี่สิบสี่คะแนนด้วยเช่นกันนะครับจะเห็นว่าระยะห่างระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ห้าคะแนนก็ถือว่าไม่ได้แบบเป็นตัวเลขที่มากหรือว่าน้อยเกินไปนะครับผมคิดว่ากำลังโอเคเลยนะซึ่งอาร์เซนอลจำเป็นมากๆที่จะต้องรักษาระยะห่างเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่านี้นะครับการที่มีระยะห่างห้าคะแนนเนี่ยอาร์เซนอลก็สามารถที่จะผิดพลาดได้หนึ่งเกมนะทางซิตี้เนี่ยเขายังไม่สามารถที่จะแซงได้แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันน้อยกว่าสามนะครับโอ้โหถือว่าเป็นช่วงที่กดดันสำหรับอาร์เซนอลมากๆนะเพราะฉะนั้นก็หวังแล้วกันว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะวิลล่าได้นะครับส่วนวิลล่าเนี่ยเขาก็ห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แค่คะแนนเดียวนะครับถ้าเขาชนะเนี่ยเขาก็แซงขึ้นไปเป็นอันดับสองได้เลยนะแล้วก็ห่างจากอาร์เซนอลเนี่ยหกคะแนนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเน้นเต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเข้าสู่ช่วงพรีวิวกันเลยดีกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกมที่สิบห้าของซีซั่นอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยวิลล่าอยู่อันดับสามของตารางนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอันดับหนึ่งแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะแปดเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกมเท่านั้นเองนะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะสิบเสมอสามแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวประตูที่ยิงได้นะครับวิลล่าเนี่ยยี่สิบประตูอาร์เซนอลเนี่ยยี่สิบเจ็ดประตูเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยวิลล่าอยู่ที่หนึ่งประตูนะครับอาร์เซนอลเนี่ยสองประตูเสียประตูเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยวิลล่าอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับอาร์เซนอลก็หนึ่งลูกด้วยเช่นกันแต่ว่าถ้าเราไปดูรายละเอียดเนี่ยอาร์เซนอลเสียไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับแต่ด้วยจำนวนที่มันเป็นตัวเลขศูนย์จุดกว่าๆเนี่ยทางเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกเขาก็ปัดเป็นหนึ่งลูกนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี ที่สร้างได้เนี่ยวิลล่าแค่ สิบสี่จุดสองแปด เท่านั้นเองนะครับ แต่เขาเนี่ยได้ถึง ยี่สิบ ประตูเลยนะ เพราะฉะนั้นมันแสดงให้เห็นว่าความคมของวิลล่าเนี่ยเยอะมากๆ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยสร้างได้ ยี่สิบสี่จุดสองเก้า นะครับ clean sheet เนี่ยวิลล่าเก็บไป ห้า เกมนะครับ อาร์เซนอลเนี่ย แปด เกมภาพรวมเนี่ยอาร์เซนอลก็มี stat ที่ดีกว่านะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าอย่างชัดเจนเลยนะสร้างค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยได้เยอะกว่าเกือบสองเท่านะครับแต่ว่าประตูที่วิลล่าเขายิงได้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมของเขาด้วยเช่นกันเราไปดูสถิติที่พบกันในพรีเมียร์ลีกนะครับแอสตันวิลล่ากับอาร์เซนอลเนี่ยเจอกันมาแล้วทั้งหมด หกสิบ เกมในพรีเมียร์ลีกนะวิลล่าเนี่ยชนะได้ สิบสาม เกมนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะได้ สามสิบสอง เกม สิบสาม เกมของวิลล่าเนี่ยแบ่งเป็นชนะในบ้าน หก เกม แล้วก็เกมเยือน เจ็ด เกม ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะในบ้าน สิบเจ็ด เกม และเกมเยือนเนี่ย สิบห้า เกม เสมอกันทั้งหมด สิบห้า เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับวิลล่าไป สอง ประตูต่อ สอง แต่ว่าเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนวิลล่าเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับในช่วงต้นฤดูกาลเมื่อปีที่แล้ว ไปดูสถิติที่นับเฉพาะเล่นในบ้านของวิลล่า หก เกมหลังสุดทุกรายการกันบ้างนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยชนะ สาม เสมอศูนย์และอาร์เซนอลชนะ สาม เกม ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของวิลล่านะครับอาร์เซนอลก็บุกมาเอาชนะ สอง ประตูต่อศูนย์เมื่อซีซั่นที่แล้ว ภาพรวมก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่มีสถิติที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าสถิติค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะอาร์เซนอลก็สามารถบุกไปแพ้ได้ชนะได้นะครับแล้วก็ออกเสมอได้ด้วยไปต่อกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับหกเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยแอสตันวิลล่าเขาชนะรวดทั้งหมดเลยและยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราย้อนกลับไปดู สิบสี่ เกมล่าสุดนะครับเขาชนะ สิบสอง แล้วก็แพ้ไปแค่ สอง เกมเท่านั้นซึ่ง สอง เกมที่แพ้เนี่ยหนึ่งเกมคือแพ้กับลิเวอร์พูลนะครับเกมนั้นเนี่ยเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ไป สอง ประตูต่อศูนย์ในพรีเมียร์ลีกส่วนอีกหนึ่งเกมเนี่ยเกิดขึ้นในฟุตบอลยุโรปนะครับไปต่อกันที่ฟอร์มการเล่นนะครับหกเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยวิลล่าเขาชนะรวดทั้งหมดนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเราย้อนไปดู สิบสี่ เกมล่าสุดนะครับเขาชนะ สิบสอง แล้วก็แพ้ไปแค่ สอง เกมเท่านั้น ซึ่ง สอง เกมที่แพ้เนี่ยหนึ่งเกมคือเล่นในบ้านแล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสองในพรีเมียร์ลีก ส่วนอีกหนึ่งเกมเนี่ยเกิดขึ้นในฟุตบอลยุโรปนะครับ ส่วนเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะไบรตันได้ สี่ ประตูต่อสาม ซึ่งเกมนี้โดนนำไปก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ด้วย โอ้โห ถือว่ากำลังใจเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเต็มร้อยมากๆเลยนะสำหรับแอสตันวิลล่านะปัจจุบันนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยหกเกมหลังสุดทุกรายการนะครับชนะ สี่ เสมอ สอง ไม่แพ้ด้วยเช่นกัน เกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทั้งคู่อยู่ในช่วงที่ฟอร์มน่าจะร้อนแรงมากๆอาร์เซนอลเนี่ยไม่แพ้ใครติดต่อกันเกิน สิบห้า เกมแล้ว ส่วนวิลล่าเนี่ยก็ชนะ สิบสอง จาก สิบสี่ เกมล่าสุดนะครับแล้วก็ หก เกมหลังสุดทุกรายการก็ชนะรวดด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของทั้งคู่นะครับที่จะมาเจอกันในตอนนี้ ไปต่อกันที่สภาพทีมล่าสุดนะครับฝั่งของแอสตันวิลล่าเนี่ยมีแค่ สอง คนเท่านั้นที่ไม่น่าจะได้ลงนะครับนั่นคือไทรอนมินกับลอสบัตลี่ซึ่ง สอง คนนี้ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับวิลล่าในช่วงหลังอยู่แล้ว จะบอกว่าวิลล่าเนี่ยมีสภาพทีมที่เต็มร้อยเนี่ยก็พูดได้นะครับหรือไม่ก็สักประมาณ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าเขามีตัวเลือกในการจัดทัพเนี่ยค่อนข้างเยอะส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคนที่ไม่น่าจะได้ลงแน่นอนนะครับก็มีคาเบียมากาเยสกับคายอาแวตนะส่วนคนที่จะต้องเช็คฟิตเนี่ยก็มีมอสเกล่าที่เจ็บไปนะครับทอสซาและก็วิลเลียมซาลิบาเราไปอัปเดตกันหน่อยนะครับในรายของเดคไลท์เนี่ยเขาโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมนะครับเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็เป็นคนให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเองเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเขาสบายดีนะครับเพราะฉะนั้นในเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสสูงที่เขาจะได้ลงสนามนะครับมันเป็นเกมสำคัญนะที่เดคไลท์เนี่ยพลาดไม่ได้นะครับส่วนในเรื่องของการบริหารเวลาให้เขาลงสนามเนี่ยผมมองว่ามิเกลเตต้าก็ควรที่จะหาวิธีจัดการนะครับเนื่องจากเดคไลท์เนี่ยเป็นหัวใจของอาร์เซนอลมากๆเลยนะไม่ควรที่จะบาดเจ็บนะครับก็หวังแล้วกันนะว่าจะสามารถที่จะรักษาความฟิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเดคไลท์ส่วนในรายของคริสเตียนมอสเคล่าเนี่ยล่าสุดเขาก็โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงปลายครึ่งแรกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนนะครับแล้วก็ต้องพักยาวเท่าไหร่เกมนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสสูงนะที่เขาจะไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องรออัปเดตจากมิเกลเตต้าอีกทีหนึ่งส่วนในรายของวิลเลียมซาลิบาเนี่ยเกมล่าสุดก็ไม่ได้ลงสนามนะครับแล้วก็เกมนี้ก็รอลุ้นแล้วกันนะว่าซาลิบาจะหายเจ็บกลับมาไหมถ้าเราดูจากการสัมภาษณ์ของมิเกลเตต้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุแบบเต็มร้อยนะว่าวิลเลียมซาลิบาจะกลับมาได้ตอนไหนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้จะบอกว่ามีลุ้นก็พูดได้นะซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมลุ้นมากๆนะว่าให้วิลเลียมซาลิบาเนี่ยกลับมาลงสนามได้นะครับเพราะว่ามากาเยสเนี่ยยังไงเขาก็ไม่พร้อมแน่นอนนะครับและเราได้เห็นกันแล้วนะว่าการที่อาร์เซนอลขาดตัวหลักสองคนนะครับทั้งวิลเลียมซาลิบาและก็กาเบรียลมากาเยสเนี่ยมันส่งผลในเรื่องของความเสถียรในเกมรับมากๆเลยนะอินกาปิเย่กับมอสเกล่าก็พอที่จะประคองได้นะครับแต่ว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยลงสนามคู่กันเนี่ยกับสองคนที่เป็นตัวสำรองเนี่ยผมมองว่ามันจะเสถียรกว่านี้เยอะแล้วก็ส่วนสำคัญมากๆเลยนั่นคือกาเบรียลมากาเยสนะครับพอไม่มีเขาเนี่ยชัดเจนเลยว่าลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงไปนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถสร้างโอกาสหรือว่าสร้างค่า เอ็กซ์ จี ในเรื่องของการเล่นลูกเตะมุมได้เลยก็รอดูแล้วกันว่ามากาเยสเนี่ยจะกลับมาได้ช่วงไหนนะครับแต่ถ้าตามข่าวล่าสุดนะก็ช่วงประมาณมกรานะครับถึงมากาเยสเนี่ยจะกลับมาได้ส่วนในรายของเลนโดทอสซาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมลุ้นมากๆนะครับอยากให้เขาเนี่ยกลับมาลงสนามนะล่าสุดเราก็ได้เห็นฟอร์มของมาร์ติเนลลี่ไปแล้วนะครับลงตัวจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้าง Impact เท่ากับทอสซาก็หวังแล้วกันว่าทอสซาเนี่ยจะหายเจ็บกลับมาได้เร็วนะครับแล้วก็ถ้าลงเกมนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆส่วนไคอาเวตก็เช่นกันนะครับอาจจะต้องรอช่วงสักประมาณปลายเดือนหรือว่ามกรานู่นเลยถ้ากลับมาได้เร็วกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าวิลล่าเขามีสภาพทีมที่ดีกว่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกใช้ได้เยอะส่วนอาร์เซนอลเนี่ย ทั้งกองหลังตัวจริง สอง คนเนี่ยบาดเจ็บไปทั้งคู่เลย ถ้าใครคนใดคนหนึ่งหายเจ็บกลับมาได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับอาร์เซนอลมากๆ เราไปดู top player ของทั้ง สอง ทีมนะครับ คนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดของวิลล่าเนี่ยคือกามาล่านะครับ เจ็ดจุดศูนย์สอง แล้วก็มีแมตติงแครสโรเจอร์เนี่ยไล่เลียงลงมา ฝั่งของอาร์เซนอลเป็นกราเบียลมากาเยส เจ็ดจุดสาม นะครับ แล้วก็เดแคลไลท์เนี่ย เจ็ดจุดสองเจ็ด แล้วก็บุกโยซาก้า ส่วนประตูที่ยิงได้นะครับ ฝั่งของวิลล่าเนี่ยเป็นมาเล่น สี่ ลูก โรเจอร์ สาม ลูกนะครับ แล้วก็โอลี่วัตกินเนี่ยสามลูก ซึ่ง สาม ลูกเนี่ยเพิ่งจะมายิงในช่วงหลังนี้เองนะ หรือว่าเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะยิงไป สอง ลูกนะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็มี สี่ ลูกถึง สาม คนนะครับ นั่นคือเอเซ่โยเกเลส แล้วก็บุกโยซาก้าแอสซิสต์เนี่ยฝั่งของวิลล่าเป็นลูก้าดีน สาม ลูกนะครับโรเจอร์ สาม ลูก แล้วก็บูเอนเดีย สอง ลูก อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทอสซาสามนะครับเมริโน่สาม แล้วก็เดแคนไลท์สาม ซึ่งถ้าเราดูจากรายชื่อนะครับจะเห็นว่าฝั่งของวิลล่าเนี่ยเขาอยู่กันพร้อมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น top rating ประตูหรือว่าแอสซิสต์นะครับแต่ว่าฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยคนที่เรตติ้งเยอะที่สุดอย่างมากาเยสไม่อยู่นะครับแล้วก็โยเกเลสก็รอลุ้นอีกทีนึงนะว่าจะได้ลงสนามเกมนี้ไหมแล้วก็ top assist อย่างทอสซาก็อาจจะพลาดด้วย ก็ชัดเจนเลยว่าสภาพทีมเนี่ยทางของวิลล่าเขาดูดีกว่าอาร์เซนอลมากๆ เราไปต่อกันที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นที่คาดนะครับ ผมขอยกมาจาก WhoScored เลยแล้วกันนะ ฝั่งของแอสตันวิลล่าก็มีมาร์ติเนสเป็นผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์ สอง คนเป็นตอเลสกับคอนซ่า แบ็คขวาเป็นแมตติงแคส แบ็คซ้ายเป็นลูก้าดีน มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนนะครับ เป็นกามาล่ากับตีเลมันนะ แล้วก็แนวรุกมีบูเอนเดียโรเจอร์ แม็กกิน แล้วก็หน้าเป้าเป็นโอลิวัตกิน ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายาเซนเตอร์ สอง คนเนี่ยเขาก็ยังคาดว่ามอสเกล่าจะฟิตทันลงสนามนะครับ ยืนคู่กับอินกาปิเย่ ด้านขวาเป็นโยเลียนทิมเบอร์ ด้านซ้ายเป็นคลาฟิโอลี่ ตรงกลาง สอง คนเป็นซูบิเมนดี้กับเดคไลท์นะครับ ตัวรุกด้านขวาเนี่ยเป็นบุกโยซาก้า ด้านซ้ายก็ยังคาดว่าเป็นมาร์ติเนลลี่อยู่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเอเซ่หน้าเป้าเป็นยอเกเลส ซึ่งถ้าจะให้ผมเดานะ ผมคิดว่ามอสเกล่าเนี่ยไม่น่าจะพร้อมลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเซนเตอร์ก็น่าจะใช้เป็นโยเลียนทิมเบอร์นะครับ แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ส่วนด้านซ้ายเนี่ยคาราเฟลลี่ถ้าฟิตก็อาจจะลงสนามต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการ rotation ก็เป็นไมเลวิสเกลลี่ได้นะครับ ตรงกลางก็แน่นอนนะต้องเป็นซูบิเมนดี้กับเดแคนไลท์นะครับ แล้วก็ตัวรุกด้านขวาเป็นซาก้า ด้านซ้ายเนี่ยผมก็แอบคิดนะว่าอาจจะเป็นเอเซ่ลงสนามนะครับ แล้วก็ใช้มาตินโอเดกาดที่กลับมาฟิตเต็มร้อยตอนนี้เนี่ยยืนเป็นหมายเลขสิบ หน้าเป้าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อาจจะต้องมารอดูนะว่าสุดท้ายจะเป็นใคร ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าโยเกเลสควรที่จะได้ลงตั้งแต่เกมที่ผ่านมาแล้ว แต่สุดท้ายมิเกลเตต้าก็ยังเลือกใช้มิเกลเมริโน่นะครับที่กำลังฟอร์มดีมากๆในตอนนี้ ถ้าเราดูจากสภาพร่างกายเนี่ยแน่นอนว่าเมริโน่ควรที่จะได้พักบ้างแล้ว แต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยก็คิดไม่ถูกเหมือนกันนะว่าสุดท้ายจะเป็นเขาหรือว่าวิกตอร์โยเกเลสจะลงสนามนะครับ ก็รอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าสุดท้ายมิเกลเตต้าจะจัดทัพแบบไหน เราไปดูสถิติอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยอาร์เซนอลยิงประตูไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตู เป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ยิงไป สามสิบสอง ประตู ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยเขายิงไป ยี่สิบ ประตูนะครับ ค่า เอ็กซ์ จี ที่อาร์เซนอลสร้างได้เนี่ย ยี่สิบสี่จุดสองเก้า ส่วนวิลล่าเนี่ยเขาสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้แค่ สิบสี่จุดสองแปด เท่านั้นเองนะ ซึ่งถ้าเรามาดูเปรียบเทียบค่า เอ็กซ์ จี นะครับ มันชัดเจนเลยว่าวิลล่าเนี่ยเขาสร้างได้น้อย แต่ว่าโอกาสจบของเขามาถึงเนี่ยเขาทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งอย่างนะที่อาร์เซนอลจำเป็นจะต้องระวังนะครับ ไม่ควรจะเปิดโอกาสให้วิลล่าเนี่ยเขามีโอกาสในการยิงส่วนในเรื่องของเซตพีซกันบ้างนะครับ อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ยิงประตูจากลูกเซตพีซเยอะที่สุดตอนนี้นะ สิบ ประตูนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเชลซีเขาก็ไล่ขึ้นมาแล้วนะ เป็น เก้า ประตูนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยมันค้างอยู่ที่ สิบ ประตูเนี่ยตั้งแต่กาเบรียล มากัลเญสยังไม่เจ็บ จนถึงตอนนี้ก็ยังเป็น สิบ ประตูนะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่าจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นคือกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยเป็นคนที่เล่นลูกตั้งเตะเนี่ยได้ดีมากๆ พอไม่มีเขาประสิทธิภาพของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็เลยลดลงนะครับ ก็หวังนะกันว่านิโคลัส โชเบอร์เนี่ยจะหาวิธีในการผลิตสกอร์จากเตะมุมให้ได้เยอะขึ้นนะครับ ฝั่งของวิลล่าเนี่ยเขาก็ได้ไป แปด ประตูนะ ก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่สามารถเล่นลูกตั้งเตะหรือว่าเซตพีซเนี่ยได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้นะสำหรับอาร์เซนอล เราไปดูในเรื่องของเกมรับกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกตอนนี้นะครับ เจ็ด ประตูเป็นทีมเดียวเลยนะที่ยังไม่เสียถึงเลขสองหลักนะครับ อันดับสองเนี่ยเป็นพาเลซนะครับเสียไป สิบเอ็ด ประตู แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญนั่นคืออาร์เซนอลเนี่ยคือทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งเนี่ยสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้น้อยมากๆนะแค่ เจ็ดจุดสามหก เท่านั้นเองนะครับน้อยที่สุดในลีกแล้วก็ห่างจากซิตี้ที่เป็นอันดับสองเนี่ยเกือบสองเท่า แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าเกมรับอาร์เซนอลก็ยังยอดเยี่ยมนะครับส่วนวิลล่าเนี่ยเขาเสียประตูไป สิบสี่ ประตู แล้วก็เป็นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งสร้างค่า เอ็กซ์ จี ได้ สิบเก้า นะครับ โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะว่ามาร์ติเนสเนี่ยโอ้เหนียวมากๆนะ จริงๆเขาควรเสียไปถึง สิบเก้า นะครับ แต่ว่าเสียจริงๆแค่ สิบสี่ เท่านั้นเองเราไปดูในเรื่องของการครองบอลกันบ้างนะครับ อาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยในเรื่องของการครองบอลเนี่ยเป็นอันดับสองในลีกนะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนวิลล่าเนี่ยมีค่าเฉลี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าทั้งคู่มีค่าเฉลี่ยที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะเป็นสองทีมที่สามารถเล่นบอลด้วยเท้าเนี่ยได้ดี ครองบอลได้ดีนะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเริ่มที่จะเล่น direct เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ ไม่ค่อยที่จะเซตบอลนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไม่มีเซนเตอร์ตัวจริงอย่างกาเบรียล มากัลเญสกับซาลิบาหรือเปล่านะ ถึงมีการเปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับ ส่วนวิลล่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ชอบในการเล่นเซตบอลขึ้นไปนะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยสองลูกที่เขาเสียกับลิเวอร์พูลในวันที่เขาแพ้นะครับ ก็เป็นการเซตบอลที่ผิดพลาดนะ สุดท้ายก็ทำให้ทีมเนี่ยแพ้ไป เราก็รอดูนะว่าอาร์เซนอลจะสามารถขึ้นไป pressing แล้วก็ สามารถลงโทษวิลล่าได้เหมือนลิเวอร์พูลหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อมูลและก็สถิติต่างๆต่อไปขอไปพูดถึงการวิเคราะห์กันบ้างขอเริ่มที่อาร์เซนอลกันก่อนนะครับก็ต้องพูดตรงๆว่านี่คือเกมที่สำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะครับพวกเขาเนี่ยได้ลงสนามก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าเกิดว่าพวกเขาชนะได้นะครับจะหนีซิตี้เนี่ยเป็นแปดคะแนนแล้วก็โยนความกดดันเนี่ยไปให้ซิตี้แต่ถ้าเกิดว่าพวกเขาพลาดเนี่ยมันก็กลายเป็นเพิ่มกำลังใจให้ฝั่งซิตี้ด้วยนะครับส่วนเรื่องการเล่นเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไปในช่วงต้นซีซั่นนะครับหรือว่าในช่วงที่พวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีมากๆมีการเซตบอลที่วิธีเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เป็นเดแคลไลท์ถอยลงมารับบอลคู่กับมาตินซูมิเมนดี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะใช้เป็นมาตินซูบิเมนดี้คนเดียวนะครับแล้วก็ใช้บอล direct เนี่ยเยอะขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าอาร์เซนอลไม่สามารถที่จะเก็บบอลในการโยนยาวมาได้นะครับหรือว่าตรงกลางไม่สามารถที่จะปะทะแล้วก็ชนะได้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่อึดอัดสำหรับอาร์เซนอลนะแต่เกมนี้เนี่ยพวกเขาเจอกับแอสตันวิลล่านะครับวิลล่าคือทีมที่มักจะต่อบอลเนี่ยเยอะมากๆนะในการขึ้นเกมผมก็หวังแล้วกันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะสามารถ pressing แล้วก็ ฉกฉวยความได้เปรียบอะหรือว่าโอกาสทองที่ถ้าวิลล่าเขาพลาดเนี่ยก็ควรที่จะทำให้ได้อะนะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่สูสีนะวิลล่าเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีมากๆหรือว่าน่าจะร้อนแรงที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ถ้าอาร์เซนอลสามารถที่จะมีโอกาสแล้วก็ลงโทษได้เร็วเนี่ยผมก็มองว่าอาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับรูปเกมเนี่ยคิดว่ายังไงมันก็น่าจะออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะการครองบอลเนี่ยไม่น่าจะต่างกันมากนะครับแล้วก็มองด้วยว่าถ้าใครครองบอลเยอะกว่าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นผู้แพ้ได้นะเนื่องจากว่าไอ้ทีมที่นำอยู่เนี่ยน่าจะถอยลงมาตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับน่าจะเข้าทางมากกว่าแน่นอนว่าการที่อาร์เซนอลไปเยือนวิลล่าเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้วปีที่แล้วพวกเขาทำได้นะครับด้วยการบุกไปเอาชนะวิลล่าได้ สองศูนย์ แต่ย้อนกลับไปเนี่ยอาร์เซนอลก็เคยพลาดให้กับวิลล่าในช่วงโค้งสุดท้ายหรือว่าช่วงเวลาที่สำคัญด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่มันกดดันและก็สำคัญมากๆสำหรับอาร์เซนอลเรื่องตัวผู้เล่นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับอาร์เซนอลอยู่ในช่วงที่ตัวผู้เล่นสำคัญเนี่ยโดยเฉพาะเซนเตอร์เนี่ยเจ็บด้วยกันทั้งคู่เลยก็รอดูว่ามิเกล อาร์เตต้าจะมีวิธียังไงนะครับส่วนวิลล่าแน่นอนว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มน่าจะดีที่สุดช่วงหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงเปิดซีซั่นเนี่ยที่แพ้มารัวๆนะครับตอนนี้ก็กลับมาชนะรัวๆได้ชนะ สิบสอง จาก สิบสี่ เกมล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าวิลล่าเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจแล้วก็วิธีการเล่นน่าจะลงตัวมากๆแล้วก็ล่าสุดโอลิวัตกินที่ไม่ได้ยิงมานานนะเพิ่งจะยิงสองประตูใส่ไบรตันด้วยนะครับถือว่าโอ้โหอะไรอะไรก็น่าจะเข้าทางวิลล่าทั้งหมดเลยก็ผมหวังแล้วกันว่า อาร์เซนอลมีโอกาสและทำให้ได้นะครับ ถ้าใครนำได้ก่อนเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสสูงเลยนะที่จะเป็นผู้ชนะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่นำได้จริงๆนะ ผมมองว่าอาร์เซนอลปิดเกมได้นะครับ เวลาเจอกับวิลล่า แต่ถ้าเกิดว่าโดนวิลล่านำเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องลุ้นหน่อยนะว่าจะกลับมาได้ไหม และอีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ นั่นคือช่วงเวลาที่อาร์เซนอลเตะเนี่ยมักจะเป็นช่วงไม่ดีของทีมใหญ่ที่ลงสนามนะครับ หรือว่าช่วงเวลาคู่แรกที่ได้เตะในคืนวันเสาร์เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะ ทีมใหญ่อย่างพวกแมนยูไนเต็ดหรือแม้แต่อาร์เซนอลเนี่ยมักจะพลาดนะครับในการเล่นเป็นคู่เปิดสนามของ week นั้นๆเสมอเลย ผมก็รอดูนะว่าอาร์เซนอลจะสามารถล้างอาถรรพ์ได้ไหมนะครับ ผมจำได้เลยนะเกมที่อาร์เซนอลเล่นในช่วงเวลานี้เนี่ยเคยแพ้กับนิวคาสเซิลนะครับเมื่อปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนนู้น ซึ่งเกมนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนั่นคือระยะเวลาในการพักผ่อนเนี่ยอาร์เซนอลได้พักแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเอง ก็ต้องลงสนามต่อเนื่องนะครับ แต่จริงๆวิลล่าก็เช่นกันนะครับ เมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเขาเตะพร้อมกันเลยนะอาร์เซนอลกับวิลล่าเนี่ย เพราะฉะนั้นสภาพร่างกายเนี่ยมันอาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวผู้เล่นที่จัดลงไปเนี่ยวิลล่าเขามีตัวเลือกเยอะกว่านะครับ ก็ผมมองว่าภาพรวมเป็นเกมที่น่าจะสนุกนะครับ แล้วก็สู้กันตรงกลาง ใครสามารถที่จะครองยึดพื้นที่ตรงกลางได้ และมีโอกาสและทำได้ก่อนเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ แล้วก็ยังมองว่าอาร์เซนอลยังดีพอนะที่จะไม่แพ้แอสตันวิลล่านะครับไปต่อกันที่สกอร์ที่คาดนะครับของวูสกอร์เนี่ยเขาก็ยังเชื่อใจอาร์เซนอลนะให้อาร์เซนอลบุกเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าอาร์เซนอลมีโอกาสจะเก็บคลีนชีทได้ต่อเนื่องนะให้อาร์เซนอลเนี่ยบุกมาเอาชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ละกันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ